สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เข้าป่าอีกแล้วจ้า หาเห็ดกันจ้า วันนี้ฝนตก ปล่อยๆ อากาศก็เย็นพี่น้อง แต่เราก็มาเข้าป่าจ้ะ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันเราจะได้เห็ดหยังได้เนาะมื้อนี้ คอย ฝากติดตาม เบิ่งคลิปนำได้เลยจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้าง เจอเห็ด มันปูชุดแรกแล้วจ้า เห็ดลังฝน ฝนบ่แม่นเห็ดฝนตกกำลังตกเลยบ่แม่นลังฝน สีกำลังงามเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็หวังว่าเราจะได้เจอสุดใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นป่าเดิมๆที่เคยมาแล้วจ้ะ มันก็ ยักหายากแหน่อันกลุ่มใหญ่ๆก็ได้ นี่อีกจ้ะพี่น้อง นี่อีก สองดอก โอ้ สามดอกสี่ดอก เอ้าหลายดอกอยู่ตัวนี่ ซ้อนกันอยู่ไหม จ้ะ โอ้ยดอกเปื้อน โอ้เสียงลมเสียงฝนพี่น้อง ปาด วันนี้เอากระตาใบใหญ่มาใส่พี่น้องเพราะว่า อัน เพื่อเจอเห็ดทัดขันตาแลนมันมาจ้ะ เห็ดขันตาแลนมัน ออกลายค่ะถ้ามันอันนี้นะเจอนะ ออกลายเป็นมูใหญ่แล้วมัน เอา โอ้ย คันถ้าเจอมันออกเป็นมูใหญ่จ้ะ จ้าเสร็จแล้วจ้า เลี้ยวเห็นเรื่องไกลๆเลยจ้าพี่น้อง ทึกฝนไหม โอ้ย ป้า โอ้อ่อนสอนดิอ่อนสอนเฮ็ดดิ น้องเอ๋ย นี่จ้าพี่น้องมาเก็บมาเก็บ ดอกงามงามทึกฝนไหมจ้า โอ้ อากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ยฝนตก แต่บ่ตกก็หนาวอยู่แล้วนะ ตกตืมอีก แต่ว่าเรายังบ่เจอไอ้ ทัดขันทะแลนจากดอกอยู่เด้อพี่น้อง ป่านี้มันบ่มีดอก ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องฝนตกบ่เซาเลยจ้าตกทั้งวันวันนี้ ตกดิน ตกดินเบิดมือเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โชคดีมาเห็นดอกใหญ่ๆนี่จ้ะ มันหลบอยู่ใต้หญ้ามาพี่น้อง ขึ้นบ่ได้ หญ้ามันสูง มันก็เลยขึ้นบ่ได้ มันก็เลยดอกใหญ่ ได้เครื่องถังแล้วเด้จ้ะ เก็บมาเรื่อยๆ ได้เครื่องถังแล้ว ว่ามันฝนลงเม็ดนะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายหลาย แต่ว่าก็บ่ถึงกับมืดหลายหรอก มันก็พอสว่างสว่างแน่ แต่ว่าก็ฝนมันก็ลง มันบ่ตกแฮงนะพี่น้อง แต่ว่าลมปอยๆ 12 13 องศาค่ะ มื้อนี้ใส่เสื้อมาห้าตัว โอ้ย ไปจ้ะ เจออีกจุดหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ติดถนนพอดีเลย ดอนนี้มัน 2 ปีที่แล้วมัน เฮามาเก็บเดือนประมาณเดือนสิงหาจ้ะ แสดงว่าปีนี้มันฝนบ่ดี ก็เลยมาช้า มันจนจะสิ้นเดือน จนจะสิ้นเดือนนั้น กันยา มันก็สิขึ้น มาเก็บ เอ้ย มาส่องเบิ่งหลายเทื่อแล้วมันก็บ่ขึ้นแหม น้อยๆ เยาะไอ้เงี้ย ดอกน้อยๆ นะ ก็เลยบ่เก็บ นี่บ่มาส่องเบิ่งเป็นเดือนแล้วมั้ง มาก็บ่ลงมา เพราะว่ามาแล้วมันบ่มี มื้อนี้เลยลองแวะมาเบิ่งอีกก่อนนะ ถ้ามันใหญ่ขึ้นจังหรอก สวัสดีจ้า ฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง กลับมาโดนแล้วจ้า จนมาต้มมาม่ากิน หนาว อยู่ในป่าน่ะหนาวหนาว มันฝนตก ฝนตกแฮงพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายต่อจ้ะ แล้วก็โทรศัพท์ถืกน้ำ เลนส์กล้องหลังมีปัญหาถ่ายบ่ได้อยู่นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ไขอยู่ มันว่าเลนส์บ่สะอาดแล้วมันถ่ายบ่ได้ แล้วมันสงสัยน้ำมันซึมเข้าอะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะรายได้มื้อนี้ อันนี้ก็ อันนี้เห็ดขันทะแล่น นี่จ้ะ ได้ประมาณนี้ ได้พอ 2 โลซ้ำบ่บู เนี่ย เห็ดทัดขันทะแล่น อันนี้เห็ดมันปูจ้า เห็ดมันปูก็น่าจะได้โลกว่าๆ แล้วจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็ดนางไก่นี่บางยังคูดดอกยังบ่ทันได้คูดเบิดชูดอกอยู่เดี๋ยวมาคูดใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวมี ธุระเฮ็ดอยู่ อันนี้ก็จะเอาก็สิมา ทำความสะอาด แต่ว่า นัดลูกค้าไว้เพิ่นสิมาเอาเห็ดทัดขันทะแลนนี่จ้ะ 4 โมงครึ่ง อีกประมาณ20 นาที แต่ว่าเราบ่ได้เอาชุดนี้ให้เพิ่นหรอกจ้ะเพราะว่า มันบ่ทันได้ทำความสะอาดบ่ได้เลือกดีอยู่แหม ไม่สิเลือกเอาสิ่งนี้ใส่นำ เดี๋ยวไปเอาข้างนอกก่อนจ้ะเดี๋ยวพาไปเอาข้างนอกพี่น้องไปเอาอยู่ข้างนอกใส่ให้เพิ่น แล้วจ้ะเอาตาสั่งไปนะ เพิ่นจะเอา5 โล 5 กิโล นี่จ้าพี่น้องเห็ดที่เราพึ่งไว้จ้ะ ย่านมันเน่านะก็เลยพึ่งไว้เสียสละ ผ้าคลุมไหล่ มันว่ามีอันปูแม้ เรามาเอาชุดนี้นะจ๊ะให้เพิ่น เมื่อกี้กล้องเหมือนตัดจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เข้ามาในบ้านแล้วจ้ะ เห็ดใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว5 กิโล นี่ 5 กิโลเราก็มาเลือกเอาของมันนี่ใส่อันใหม่ใส่ให้เพิ่นนำจ้ะ ใส่เกินไป2 ขีดให้เพิ่นเพื่อมันมีอันเสียอัน บางงามให้เพิ่น เลือกออก จ้าวันนี้เขาก็รอเพื่อนมารับจ้ะรอลูกค้ามารับของ แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจ้าพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันใหม่จ้า เดี๋ยวค่อยมาคลิปหน้าเจอกันใหม่แต่ว่า บ่รู้ว่ามัน จะมีเห็ดที่เราเก็บบ่อ๋อแต่ว่ามื้ออื่นจะไปตัดเห็ด ทัดขันตะแลนอีกอยู่จ้ะ ไว้ไปส่งมื้อวันศุกร์ ส่งมื้ออื่น เห็นไว้หลายอยู่ต้องไปตัดมื้ออื่นไปเก็บมื้ออื่นไปส่งพร้อมเห็ดเรื่องนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเลือกเซต ทำความสะอาดเห็ดจ้ะ เลือก ขยะเลือกใบหญ้า แล้วก็อันใดที่ลืม ที่เราตัดบ่ได้ตัดขาดอกบ่งามก็คัดออกมาจ้ะพี่น้อง จะได้เอาไปพึ่งไว้ข้างนอก แล้วก็รอลูกค้ามารับของพร้อมจ้ะ เดี๋ยวจังหน่อยก็ต้อง เดี๋ยวจะได้ไปเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินละ ไว้ให้เพิ่นละ ใกล้จะเลิกงานแล้วจ้ะ เห็ดเหลืองมานี่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเนี่ย <laughs> ดอกนี้ดอกใหญ่กว่าหมู่เลย แต่ว่าดอกน้อยบ่หลายดอกมื้อนี้นะ เมื่อวานนี้ดอกน้อยหลาย เพราะว่ามันเป็นเห็ดอัน เกิดนำไหล่ทาง ไหล่ทาง มันบ่มีหญ้าบ่มีมอดอมน้ำให้มันก็เลยแห้ง ก็เลยบ่ค่อยสมบูรณ์ ดอกก็เลยน้อยจ้ะ มันมีใบส้นใบหยังติดมานำ ไอ้เห็ดทัดคันทะเลนก็เลือกเสร็จแล้วล่ะจ้ะ เสร็จแล้วออกไปตากข้างนอก เมื่อกี้โทรศัพท์มันตัดอีก จะได้กะมื้อนี้กะ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่จ้า วันนี้ก็เดี๋ยวสิทำความสะอาดไอ้ เห็ดเหลืองก่อน แล้วเดี๋ยวก็สิได้ทำกับข้าว ไว้ให้ ฝรั่ง ใกล้สิกลับมาแล้ว วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน